สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ นี่เป็นใครที่ใช้รถ MG อยู่นะ ตัว ZS นะครับ ปี 2018 ถึงนะฮะ2022 โดยประมาณนะครับโฉมตัวนี้นะฮะนี่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟท้ายดูนะครับว่า โฉมด้านหลังคือเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัว ZS ตัวนี้นะครับตัว MG นี่ ZS นะครับ นะ คันนี้มาทำหุ้มเบาะนะครับ เราทำหุ้มเบาะแบบสวมแต่เราตัดตรงรุ่นทุกคัน นี่ส่วนหลังเดี๋ยวมาไล่ดูตั้งแต่ส่วนหน้ากันนะครับนะของเดิมรุ่นนี้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะลูกค้าต้องการ <laughs> ทับของเดิมเปลี่ยนใหม่นะคะโดยที่ไม่เสียของเดิมนะครับ วันหนึ่งถอดไอ้ตรงสวมนี่ออกนะฮะของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนะข้อดีของตัวสวมนะครับ ช่วยรักษาเบาะเดิมสำหรับคันที่ตรงไหนขาดแล้ว โดยเฉพาะด้านคนขับก็สามารถสวมทับไปเลย งานตัดใหม่ตรงรุ่นหุ้มเบาะแบบสวมงานของร้านคาร์ไบโปรดักต์แบบนี้ครับ นี่ไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างตั้งแต่หัวหมอนที่ปลายนิ้วผมนี่นะฮะผมไล่ให้ดูช้าชัดเจนนะครับ นี่คืองานสวมนะครับ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมเลย ไล่ตั้งแต่ตัวพิงมายังตัวนั่งนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่คือเบาะด้านหน้านะครับ พิเศษก็คือเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บเห็นไหมฮะนี่คือด้ายไนล่อนนะครับนะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเราวิ่งเป็นตะเข็บคู่สวยงามนะครับ เข้าสัดส่วนนะครับตาม layer ของทรงเบาะนะฮะนี่เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ด้านหลังเราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ดูเนี่ยครับนี่อย่างนี้ นี่นะครับนี่ ด้านหลังทำกระเป๋าสองข้างนะผมเปิดกระเป๋าให้ดูนะครับ นี่ครับ หนังทั้งหมด3ชั้นมีผ้าทีคอร์ดนะครับ เป็นอย่างนี้ผ้าทีคอร์ด นะเป็นยังไงนะลามิเนตกันยังไงดูนี่ครับ นี่คือตัวอย่างหนังของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์เรานะครับ นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ หนังตัวหนา1มิลเต็มเป็นอย่างนี้นะครับ ประกอบฟองน้ำ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดทำหน้าที่รับแรงซับนะครับ คือเพิ่มความเหนียวนี่ผมขูดให้ดูนะครับ มันจะไม่ยุ่ยเหมือนทั่วๆไปนะครับทั้งหมดใน3ชั้นนี่นะเห็นผ้าทีคอร์ดฟองน้ำแล้วก็หนังเขาเรียกว่าลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับ ไม่ใช่ ปะกาวธรรมดานะครับเขาเรียกรีดด้วยความร้อนลงไปนะฮะแต่อย่างนี้ด้านหน้าสัมผัสเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะทำกรรมวิธีแบบนี้แล้วก็มาตัดเย็บเข้าไปนะครับเรื่องของการเย็บ ด้ายที่ใช้เรากล้าพูดเต็มคำเราใช้งานมาตรฐานเกรด A เหนือกว่า หุ้มเบาะแบบสวมตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ต้นทุนเราก็จะสูงขึ้น แต่เราคำนึงถึง คุณภาพคำนึงถึงคำว่าคุ้มค่าเงินนะครับ ด้านหลังเราก็สามารถที่จะ พับได้เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ไปสวมและแปะแปะไม่ใช่นะครับนี่พับอย่างนี้ ด้านหลังเราก็ปิดเต็มเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับเนี่ยหนังตามปลายนิ้วผมเลยนะครับสามารถพับตับลงไปนะครับนี่อย่างนี้ ตับลงไปปุ๊บใช้งานได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งโน้นให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะของเราเนี่ยนะครับเราสวมเนี่ยปิดเต็มข้างหลังเนี่ยปกติก็จะเป็นพรมแต่เราก็สวมทับลงไปเลยนะครับไม่ต้องแบบแปะๆธรรมดาไม่ใช่นะครับ ของเราสวมตัดใหม่ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านคนขับนะครับ ด้านคนขับก็คืออย่างนี้ เห็นไหมครับนี่ งานมาตรฐานเดียวกันทุกคันนะครับ เพราะว่าเป็นงานตัดตรงรุ่นนะครับ ของร้านคาร์ไบโปรดักเรานะครับ นะร้านนะครับ มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มีลานจอดรถเราเองเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ มีห้องรับรองลูกค้านะครับ มาถึงก็ใส่เลยไม่ต้องรอนานนะครับ คือสั่งไว้ก่อน แต่ถ้าไม่มาเลือกที่หน้าร้านนะครับ3-4 ชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ชอบสีไหนก็มาเลือกได้เลย งานตัดเฉพาะคันทั้งหมดนะครับที่นี่นะไม่ใช่เป็นงานที่เราทำไว้ก่อนไม่ใช่นะครับ งานพิเศษสุดเนี่ยเราก็จะผิดเพื่อตามใจลูกค้านะครับ ชอบอย่างไงเราก็ทำอย่างนั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์ร้านเรานะครับ 0917099960 0917099960 นะครับหรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้า CAR99 เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ